สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูค่ะ ชื่อคุณครูจิรัชยาทรัพย์ขำค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูอันนะคะ คุณครูเป็นคุณครูประจำชั้น ชั้นเตรียม ชั้นเตรียมอนุบาล ห้องแอปเปิลค่ะ คุณครูมีคุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จะแนะนำ ให้เด็กๆได้รู้จักกัน เป็นคุณครูที่คอยช่วยเด็กๆนะคะ
ค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสุไฮลาเซนนะคะ ชื่อเล่นว่าชื่อครูมีค่ะ เป็นครูผู้ช่วยชั้นเตรียมอนุบาลห้องแอปเปิลค่ะ คุณครูจะช่วยดูแลเด็กๆทุกคนเลยนะคะ
ค่ะวันนี้เด็กๆคะ คุณครูก็จะมาแนะนำเพื่อนๆในห้องของเรานะคะ ว่ามีใครกันบ้างที่จะให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ คนแรกเลยนะคะ น้องนับดาวค่ะ น้องชาคริส น้องอาโออี น้องนาเดีย แล้วก็น้องมิลินค่ะ เด็กๆได้รู้จักกับเพื่อนๆของเรากันไปแล้วนะคะ ว่ามีใครกันบ้าง พรุ่งนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมติดตามคุณครูนะคะ คุณครูมีคลิปที่จะมาแนะนำเด็กๆนะคะ ว่าสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆนั้นมีอะไรกันบ้าง เด็กๆอย่าลืมติดตามคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย